สวัสดีจ้าทุกคนกลับมาพบพ้อกันกับช่องมาดามคีโพอีกแล้วนะจ้าและแล้วก็มาถึงวันหยุดสุดสัปดาห์ของเฮาเนาะจ้ามื้อนี้เป็นวันหยุดเฮาก็สิมาหาแนวกิน เลาะหาแนวอยู่แนวกินสันตัวบัดนี้ พอดีอยู่บิ๊กซีมีอั่นตลาดนัดสัญจรเนาะจ้าทุกคน ตลาดนัดอาหารทะเลมื้อนี้มื้อสุดท้ายซ้ำเด้ ก็เลยว่าสิพากันมาหาแนวกินเบิ่ง จักสิได้อิหยังกินแหน่ล่ะทุกคน แต่ว่าอยากสิบอกเลยว่า รถเยอะมาก หลายคักอีหลีเกือบบ่มีฮอดหม้องสิจอดรถนั่นเว้าผิดเว้าถูกแล้วทุกคนเอ้ย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะจ๊ะทุกคน บรรยากาศตลาดนะจ๊ะ เบิ่งเป็นแบบว่าของน้อยๆ ของบ่คันมี อยากสิบอกสู่ฟังว่า มั่นใจคักขนาดไปถามเพิ่นว่าพี่คะ จะเก็บแล้วเหรอคะ ว่าซั้นไปถามเพิ่นบัดใดแท้เพิ่นยังบ่คันละลงอยู่ทุกคน เพิ่นยังบ่คันละถึงเวลาลงอยู่ เวลาลงตลาดเพิ่นก็น่าจะประมาณบ่ายโมงอะนะจ๊ะแม่ค้าว่าเฮาก็มั่นใจคัก ปิดแล้วเหรอคะว่าซั้น หน้าแตกเพียงกลับมาพู้นแหล้ว ในระหว่างนี้เราก็หาของกินท่าเนาะจ้า พอลูกก็ตาดีดีตาถึงของคัก ไปเห็นลูกชิ้นปลาเยาวราชเนาะจ้าทุกคนก็อยากกินตั่วบัดนี้ก็ไปสั่งเพิ่นกิน เห็นราคาก็อึ้งมาก
ยังตำบักหุ่งบ่
อึ้งในราคาแต่อยากจะบอกว่ามันอร่อยจริง
ตำบักหุ่งหวานบ่
ของดีก็ต้องราคาแพงแบบนี้ล่ะจ้ะทุกคน ในระหว่างที่เรารอของลงเนาะจ้ะ เราก็สิพากันแวะมากินข้าวก่อน มากินส้มตำอยู่ฟู้ดคอร์ทเนาะทุกคน ส้มตำอยู่ฟู้ดคอร์ทนี่อร่อยมาก ปลาร้านัวมากเนาะจ้ะทุกคน เราก็สั่งกินบ่หลาย สั่งตำบักหุ่งแล้วก็ราดหน้าคนละจาน ส่วนอีแม่ก็กินข้าวปุ้น ขนมจีนกับส้มตำนะจ๊ะทุกคน ในระหว่างนี้เราก็กินรอจนกว่าตลาดจะเปิดเสร็จเนาะจ้ะทุกคน จนกว่าเพิ่นสิลงของเสร็จเนาะจ้ะ ตอนนี้เพิ่นก็ทยอยลงหลายร้านแล้วล่ะ ตอนที่เราย่างมาน่ะนะ แต่ว่าเป้าหมายหลักของเรามื้อนี้คือเราจะไปซื้อกุ้งนะจ๊ะทุกคน มื้อแรกนี่มาเบิ่งแล้วล่ะ เห็นแล้วว่ากุ้งมันราคาถูกมากอะทุกคน มันถูกกว่าบ้านเราเยอะเลย ก็เลยเป้าหมายหลักของเรามื้อนี้ก็เลยจะเป็นกุ้งเผากับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด พู้นน่ะ อีแม่ยังมีการมารีวิวนะจ๊ะ รีวิวอัน ไข่ปลาหมึก ไข่ปลาหมึกคือแบบสดมากทุกคน น้ำจิ้มก็แบบเด็ดมาก แล้วก็ที่สำคัญก็คือลูกชิ้นปลาของเขาคือมันเด็ดจริงอะทุกคน มันแซ่บอีหลีอะ มันสิว่าบ่มีแป้งก็บ่แม่นอะนะทุกคน มันก็คงจะมีแป้งแหละ แต่ว่า คือมันได้รสชาติแบบ ปลาเน้นๆน่ะทุกคน มันบ่แบบมันไม่ใช่แป้งเลยอะ
ถ่ายไว้ก่อนแล้วไปตัดทีหลัง
กินเสร็จเฮาก็เดินช้อปปิ้งกันต่อจ้าทุกคน ให้อาหารเรามันย่อยนะจ๊ะทุกคน อาหารย่อยเสร็จเราก็จะได้กินอย่างอื่นต่อได้อีก พู้นแล้ว วิถีคนอ้วนหาแต่แนวกิน ทุกคน เพิ่นลงเสร็จแล้วเบิ่งแหน่ อาหารทะเลเยอะมาก มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ มีแต่แนวอยากได้อะทุกคน แต่ว่าประเด็นน่ะ ตังค์น่ะมีไหม พู้นเด้ มีแต่แนวอยากได้ มีแต่แนวน่ากินทั้งนั้นน่ะทุกคน แต่ว่าเราตั้งใจมาเอากุ้งแล้วอะนะ เฮาแบบว่าเตรียมเงินไว้ถ้าซื้อกุ้งแล้วนะทุกคน เฮาเลยวอกแวกบ่ได้ที่จะไปเอาแนวอื่นน่ะนะจ๊ะ กุ้งก็ราคาถูกนะ มันก็ตามไซส์ของเขาเลยอะ มี 400 300 ก็ว่ากันไป แต่ว่าเฮานี่ไปเอาอยู่ 335 บาท ตัวกุ้งมันก็พอดิบพอดีนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะ พอดีเลย กำลังดีเลยอะทุกคน เบิ่งแหน่ สดๆ เฮาสามารถเลือกได้เลยอะทุกคน มันดีตรงนี้แหละ ดีตรงที่ว่าเราอยากได้ตัวไหนก็คือจับเอาเลย ดิ้นดาวๆ เลยจ้ะทุกคน บ่แล้วง่ายดอก เพราะว่าเป็นหยังน่ะติ คือแบบจับในลงตะกร้าเสร็จมันก็แล่นลงน้ำคือเก่าอะทุกคน สดมาก ดิ้นดาวๆ อะ กะใช้เวลาในการเลือกนี่โดนเติบอยู่แหละทุกคน เพราะว่าแบบเฮาแบบว่าตื่นเต้นกันคักแม่ลูกในการแบบว่าจับกุ้งเทื่อนี้เนาะจ้ะ มันก็เป็นกุ้งสดๆ เลยนะทุกคน มันเด้นดงๆ อะนะ เฮาก็เลยตื่นเต้น เฮาก็บ่ค่อยได้แบบว่าได้มาจับกุ้ง ส่วนมากซื้ออยู่แบบว่า ซื้ออยู่บ่อเพิ่น เพิ่นก็เอามาให้เรียบร้อยเสร็จสรรพเลย กว่าสิฮอดบ้าน ตุยค่ะ กว่าจะถึงบ้านมันก็ตุยแล้วค่ะ ไม่ได้มาแบบว่าจับแบบนี้เลยจ้ะทุกคน หลังจากที่อีแม่กับอีลูกตักจนพอใจแล้วนะทุกคน แล้วเราก็ได้เวลาจ่ายเงินจ้ะทุกคน ทุกคนว่ากุ้งส่ำนี่ มันประมาณจักบาท พอเอาไปจ่ายเงินเท่านั้นล่ะทุกคน โอ้โห แม่เจ้า ถึงกับอ้าปากค้าง 1,200 จ้า ตอนตักนี่ก็ม่วนม่วนคัก แต่ว่าอีตอนจ่ายเงินนี่แหม อื้อหือ แนมเบิ่งหน้ากันเลยจ้า 1,200 เหงื่อตกเลยจ้า แล้วบ่แล้ว คือนางก็อยากกินอีก อยากกินปลาหมึก ก็ต้องจอดให้นางอีกนะคะทุกคน จอดให้นางกินปลาหมึกกรุบกริบไปนำรถนำทางเนาะจ้า โดนๆ จั่งสิมีตลาดแบบนี้มาบ้านเฮาจักเทื่อเนาะจ้า แต่ว่าจริงๆ อะ ตลาดของแบบนี้อยู่นำบ้านเฮามันก็มีอยู่นั่นล่ะทุกคน แต่ว่ามันไม่มีตลาดแบบนี้ไง มันไม่มีแบบที่รวมอาหารทะเล อาหารแห้ง อาหารสดไว้นำกันแบบนี้ แบบหลายๆ จั่งซี้ แต่ว่าหม่องขายเพิ่นก็มีอยู่ แต่มันก็ไม่เยอะเท่าแบบนี้ไง เฮาก็เลยแบบว่าตื่นเต้นที่จะมาช็อปอีหลี พอได้ของเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านนะทุกคน ไปทำกุ้งย่าง ย่างกุ้งกินที่บ้านนะจ๊ะทุกคน ซึ่งเฮาก็ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ย้อนว่าสิเฮ็ดย่างกุ้ง เตาเตานี่ก็ซื้อใหม่นะจ๊ะทุกคน เพราะว่าเตาที่บ้านนี่มันหายไปไหนก็ไม่รู้ ซื้อเสร็จแล้วเฮาบ่รักษาเนาะจ้ะ มันก็เลยหายไปไหนไม่รู้ เราก็เลยซื้อใหม่จ้ะ เบิ่งสภาพรถ คือมันรกมาก ถ้าไม่รกนี่บ่แม่นรถข่อยเด้อทุกคน ถ้าไม่รกนี่ไม่ใช่แล้ว
สวยมากทุกคนน้ำมันเยอะมาก
ผ่านหมู่บ้าน
น้ำมัน
เก็บบรรยากาศอ่างเก็บน้ำมาฝากทุกคน ฝนตกหลาย น้ำมันก็เลยเยอะ ดูผิวเผินนี่ มันสวยนะทุกคน แต่ว่ามันก็แอบน่ากลัวอยู่นะ คิดสภาพว่า ถ้าเราตกลงไปมันจะเป็นจะใดเนาะ เสร็จแล้วถึงบ้านเรียบร้อย เราก็จะเอากุ้งมาเทใส่ไว้ในกะละมังเนาะจ้ะทุกคน แล้วก็จะเอาอันน้ำแข็งมาน็อกไว้ เพราะว่ากว่าเฮาจะแบบว่าเฮ็ดกินก็น่าจะข้าวแลงเลยจ้ะทุกคน ในระหว่างที่เฮาแช่กุ้งไว้เนาะจ้ะ อีพ่อก็มาหาทำเล หาทำเลว่าเฮาสิกินตรงใด ย่างตรงใด
เออ ส่ำนี้พอดี
ก็คุยกันไว้ว่าเฮาสิกินแบบบรรยากาศกลางแจ้ง กินแบบชิลๆ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา ทุกคนสังเกตเบิ่งบ่ ฟ้าครึ้มๆ มาแล้ว อีพ่อก็ไม่ได้สนใจฟ้าคงฟ้าครึ้มเลยจ้า หาไฟมาต่อใส่อย่างเดียวเลย เพื่อที่จะกินรับบรรยากาศแบบท่งไฮ่ท่งนาแบบนี้เนาะจ้า สุดท้ายและแล้วเลยนะทุกคน เฮ็ดไว้ซะดิบดี ไม่ได้กินจ้า ฝนตก ได้ย้ายขึ้นมาเทิงระเบียงจ้าทุกคน ย้ายขึ้นมาดังไฟเทิงระเบียง ดีที่บ้านเรามีระเบียง นี่ล่ะข้อดีของเฮือนที่มีระเบียง ฝนตงฝนตกอีหยังก็เอาขึ้นมาเฮ็ดเทิงนี้ได้ บรรยากาศคือมันดีมากทุกคน บรรยากาศเป็นใจมาก ในการที่จะแบบว่าเฮ็ดอาหารแบบปิ้งย่างเนาะจ้า ในบรรยากาศฝนตกปรอยๆ ย่างนั่นนู่นนี่ บ่ว่าสิเป็นกุ้งเอย ปลาหมึกเอย หรือว่าหมูเอย จั่งซี้เนาะจ้า บรรยากาศมันดีมาก มันเข้ากันบักคัก เสียแต่ว่าไฟมันบ่แฮง อีพ่อว่าต้องเอาพัดลมมาเป่าว่าซั่น โอ้ย แฮงคือลาวว่าอีหลีทุกคน เสร็จแล้ว เราก็ได้กุ้งอันเหลืองอร่าม สิว่าเหลืองก็บ่เหลืองเด้ล่ะทุกคน สีส้มๆ ออกส้มๆ เหลื่อมๆ เนาะจ้าทุกคน ฝีมือย่างกุ้งของอีพ่อนี่คือไม่แพ้ใครนะทุกคน บ่ไหม้เด้อ สุกกำลังดี เว้าแล้วก็สิขอฝากคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้าทุกคน ขอโตขออนุญาตไปกินย่างกุ้งหอมๆ ก่อนจ้า สวัสดีจ้า